แป๋วแหวว Diary
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแป๋วแหวว Diary ของเราจะมาแนะนำซีรีส์มาแรงแซงทางโค้งของทางฝั่ง wetv ค่ะ นั่นคือเรื่องชิวเยียนยอดหญิงพลิกชะตา เป็นแนวย้อนยุคนะคะ เป็น romantic comedy มีสืบสวนสอบสวนด้วย มีทั้งหมด 34 ตอน เป็นแบบซับไทยดูได้ที่แอปพลิเคชัน wetv ในส่วนของพระเอกนะคะ ได้สุดหล่ออย่างซุยเจิ้งซี มารับบทเป็นเหลียงอี้นะคะ หัวหน้าหน่วยตรวจสอบหน่วยพีไฉ อารมณ์ประมาณหน่วยสืบสวนสอบสวนพิเศษกลาง พระเอกเนี่ยจะเป็นบุคลิกแบบเย็นชาเหี้ยมโหดนะ ในฝั่งของนางเอกของเราคือเฉียวซิน รับบทเป็นชิวเหยียนนะคะ ก็คือเป็นตัวดำเนินเรื่องของเรื่องนี้นะ นางเอกของเรานะคะ เป็นคนของตระกูลชิวนะ ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ ถือว่ามีอิทธิพลในเมืองพอสมควรนะ และในครอบครัวนี้นะคะ ก็จะมีคุณย่าใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่คอยดูแลตระกูลนะคะ แล้วก็จะมีแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็คือมีพี่น้อง4คน ก็จะเป็นบ้าน1บ้านรอง บ้าน2บ้าน3บ้าน4อย่างนี้นะ ซึ่งพ่อของนางเอกนะคะ เป็นลูกคนรองของตระกูลชิว พ่อของนางเอกนะคะ จะมีเมียใหญ่ แล้วก็มีอนุนะคะ ซึ่งเมียใหญ่เนี่ยจะมีลูกสาว1คน และอนุเนี่ยจะมีลูกสาวคือนางเอก แล้วก็มีลูกชายคือน้องชายนางเอก ซึ่งนางเอกเนี่ยคือลูกสาวคนโตของพ่อนะคะ แต่นางเอกเนี่ยก็จะมีปมในอดีตนะ คือตอนเด็กๆเนี่ย แม่นางเอกใช่ไหมคะ แล้วก็นางเอกแล้วก็น้องชายเนี่ยเหมือนไปขึ้นเขา แล้วทีเนี้ยมีโจรน่ะ มาดักจับตัว แต่แม่นางเอกอ่ะก็คือจับมือน้องชายวิ่งหนี โดยที่ทิ้งนางเอกไว้บนเขานะ นางเอกก็คือร้องไห้วิ่งตาม แต่ก็คือวิ่งไม่ทัน โชคดีที่มีเด็กผู้ชายอ่ะมาช่วยนางเอกไว้ทันนะ แล้วก็มอบพัดแทนใจไว้ให้นะคะ มันก็จะเป็นปมในชีวิตนางเอกอะนะ ที่นางเอกรู้สึกว่าตัวเองเกิดมาเป็นลูกสาว แล้วทำให้แม่กับพ่อไม่รัก แต่ว่าเมียใหญ่ของพ่อเนี่ยเอ็นดูนางเอกมากนะคะ เป็นคนสอนนางเอกหัดอ่านเขียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลี้ยงดูเหมือนลูกแท้ๆเลย ทำให้นางเอกอะรักตัวเมียใหญ่ของพ่อมาก รักจนลูกของเมียใหญ่ก็คืออิจฉานางเอกว่าแบบแม่รักนางเอกมากเกินไปอะไรเงี้ย สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ เริ่มต้นด้วยงานแต่งงานของนางเอก คือนางเอกเนี่ยได้รับการสู่ขอจากตระกูลใหญ่ของในเมืองนี้เหมือนกัน ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่2ตระกูลแต่งงานกันใช่ไหม นางเอกได้แต่งงานกับเหมือนประมาณว่าเป็นท่านแม่ทัพนะคะ ทีเนี้ยในวันแต่งงาน ระหว่างที่กำลังทำพิธีคำนับฟ้าดินกันอยู่ ก็คือเจ้าบ่าวของนางเอกนี่คือแบบสำลักเลือดตายกลางพิธีเลยนะ แล้วทีนี้ความเชื่อโบราณก็คือ ต้องเอาแบบภรรยาฝังรวมกับสามีไปด้วยอะไรเงี้ย นางเอกของเราก็ดิ้นรนนะ หาวิธีหนีรอดจากการถูกฝัง เมียใหญ่แม่ใหญ่ของนางเอกอ่ะเขาก็แบบเหมือนพยายามหาทางช่วยนะคะ จนเกิดเป็นความขัดแย้งระหว่างสองตระกูลใหญ่นะ ทีนี้พระเอกของเราก็ได้รับมอบหมายให้มาเคลียร์ เรื่องระหว่างสองตระกูลนะคะ ทีเนี้ยพระเอกก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ให้นางเอกอะไปบวชที่วัด ซึ่งนางเอกเราอะไม่พอใจมากว่านางเอกไม่ได้ผิดอะไรทำไมจะต้องให้นางเอกไปบวชที่วัด ซึ่งวัดที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นวัดที่แบบ แม่ม่ายผัวตายผัวทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทุกคนก็คือจะต้องไปเป็นแม่ชีอยู่ที่วัดนี้ นางเอกเลยบอกว่ามันเป็นการแบบกดขี่ทางเพศ นางเอกรับไม่ได้ นางเอกก็หาทางเข้าวังใช่ไหมกะว่าจะไปเป็นนางกำนัลในวัง ก็โดนพระเอกแบบสกัดขา จนสุดท้ายก็คือ นางเอกรู้สึกว่ามันมีเบาะแสอะไรบางอย่างว่าเจ้าบ่าวของนางเอกอะ ไม่ได้ตายเองอะแต่เหมือนเป็นการวางยาทำให้เขาตาย นางเอกของเราก็เลยเริ่มแผนการสืบเรื่องสาเหตุการตายของสามีตัวเอง โดยมีพระเอกเนี่ยเป็นคนช่วยชี้แนะเบาะแสเป็นคนช่วยสืบ จนสุดท้ายคือจริงๆแล้วว่าที่สามีนางเอกก็ ไม่ได้ตายเองนะคะทุกคนแต่มีสาเหตุเกิดขึ้นให้ทุกคนไปดูเอา ซึ่งนางเอกก็สามารถคลี่คลายได้รอดพ้นจากการโดนฝังไปได้นะ อันนี้ในหนึ่งเหตุการณ์แรก หลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์ต่อๆมาเรื่อยๆ อย่างเช่นเรื่อง มีเรื่องเงินปลอมนะคะ ที่นางเอกกับพระเอกเนี่ยจะต้องร่วมกันไปสืบนะ เพื่อหาสาเหตุจนทำให้นางเอกแบบเกิดเหตุการณ์อะไรมากมายเลย เรื่องนี้มีพระรองนะคะ พระรองเนี่ยก็เป็นคุณชายตระกูลใหญ่นะ ซึ่งทั้งนางเอกแล้วก็ทั้งน้องสาวนางเอกเนี่ยก็ชอบคุณชายตระกูลนี้นะ แต่พระเอกอะคือไม่ชอบนางเอกไง ก็จะพยายามกันซีนนางเอกออกไป เพราะว่าพระเอกกับพระรองเนี่ยเป็นเพื่อนกัน แล้วความบังเอิญคืออะไร คือพระเอกของเราเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายคนที่ไปช่วยนางเอกบนเขาวันนั้นนะคะทุกคน และเป็นคนที่ให้พัดทิ้งไว้ แล้วพระเอกของเราเนี่ยก็ตามหาเด็กผู้หญิงคนนี้มาตลอดเลยนะ เพราะว่าแบบเหมือนเป็นความรักรักแรกพบในใจอะไรประมาณนั้น แล้วบังเอิญพระเอกอะไปเก็บพัด ที่เคยให้นางเอกไว้อะค่ะ ไปเก็บได้ แล้วคนที่ยืนอยู่ตรงพัดน่ะคือน้องสาวนางเอก ทำให้พระเอกเข้าใจผิดว่าน้องสาวนางเอกอะคือรักแรกของตัวเอง ก็เลยส่งแม่สื่อไปทำการสู่ขอ นะคะ ตอนนั้นคือยังไม่ได้รักนางเอกนะ ตอนนั้นคือยังไม่ได้รัก แล้วทีนี้มันก็จะมีเหตุการณ์ให้พระเอกนางเอกต่อสู้ฝ่าฟันด้วยกันมาเรื่อยๆจนทำให้พระเอกอะตกหลุมรักนางเอกนะคะทุกคน เส้นเรื่องนี้ก็จะเป็นความรักตะมุตะมิ แล้วก็จะมีเรื่องสอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครอบครัวนางเอก ที่คือครอบครัวนางเอกวุ่นวายมาก ญาติพี่น้องนางเอกเป็นตัวที่ก่อเหตุก่อเรื่องก่อราวเยอะมากจริงๆทุกคน คือถ้าดูก็คือมีความรำคาญอย่างเดียว คือรำคาญครอบครัวนางเอกนี่แหละรำคาญมาก แต่ทางฝั่งของพระเอก ฝั่งแม่พระเอกอะคือ support นางเอกดีมากนะคะทุกคน จนสุดท้ายพระเอกนางเอกเนี่ย จับพลัดจับผลูได้มาแต่งงานกันนะ คือนางเอกได้มาเป็นอนุภรรยาของพระเอกอย่างเงี้ย มันสนุกสนานนะทุกคนอยากให้ไปลุ้นมาก คือเราไม่อยาก spoil เยอะ แต่มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเยอะมาก พระเอกนี่คือเปิดเรื่องมา เอาจริงๆนึกว่าตัวร้าย แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเล่นไปเล่นมา หลังจากที่รักนางเอกก็คือพี่แบบคลั่งรักสุดๆอะ เรื่องนี้อยู่ระหว่าง on air นะคะ ขึ้นอันดับ1ซีรีส์ของ WeTV เลยนะทุกคน มาแรงแซงทางโค้งจริงๆ เคมีพระเอกนางเอกฟิน ฉากสวย ชุดสวย ทุกอย่างดีนะคะ บทดี แนะนำให้ไปดูแก้เบื่อได้ดีเลย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ
แป๋วแหวว Diary